ก็สวัสดีนะครับ ผมชื่อนายณัฐนนท์ จันทกุลนะครับนี่ผมก็จะมาทำการไปเที่ยวสยาม ถ่าย vlog นะครับผม ก็เริ่มด้วยการรอรถอยู่ที่ถนนเส้นพระราม2นะครับ เพื่อที่จะนั่งแบบว่าต่อเดียวไปถึงสยามเลย ตอนนี้รถยังไม่มาเลยครับ ผ่านมาเป็นเกือบจะชั่วโมงแล้วครับผม ตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งแล้ว นี่ซื้อตั๋วรถอะไรเรียบร้อย ก็ ไปกันต่อ
北风吹过脸庞。
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่สยามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รถติดมากๆ ผมก็จะทำการเดินไปรอแฟนอยู่แถวๆสยามครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน นี่ครับ สภาพ รถติดมาก ก็ว่าอยู่ทำไมผมแบบว่าถึงช้านะครับผม ระหว่างทางผมก็ได้เจอเพื่อนของผมที่มาสยามพอดีผมก็เลยขอ ติดเดินทางไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมเหงา ก็รอเพื่อนซื้ออะไรกินนะครับผม นี่นะครับมาแล้ว นางเอกของงานนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวกันต่อนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ก็จะมีจัด งานจัด ตลาดนัด มีการเต้นมีคอนเสิร์ตนะครับ มีผู้คนมามากมายเลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็มาตกลงกันว่าจะมาที่บรรทัดทองครับ เพื่อมาหาอะไรกินเพราะว่าที่นี่ของกินเยอะมากๆเลยนะครับผม มีมากมายเลยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ที่แรกที่มากินกันก็จะเป็นสเต็กอาม่านะครับผมเป็นร้านสเต็กร้านดังในบรรทัดทองนะครับผม แล้วก็นี่ได้บัตรคิวมาแล้ว ก็รอคิวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น นี่ก็ตัดภาพมาตอนที่กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่ถ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ ตอนก่อนจะกินก็หิวอะครับ ก็เลยกินเลย แล้วผมก็มาสะดุดตาสะดุดใจกับร้าน กุ้งดองแซลมอนดองนะครับ ผมเป็นพวกร้านทะเลดองนะครับ ซึ่งผมชอบกินมากก็เลยจัดมาเลย ชุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ของหวานนะครับผมก็ได้เข้ามากินในร้านนี้จำไม่ได้แล้วว่าชื่อร้านว่าอะไร นี่นะครับเป็นเบอร์เกอร์ที่มีข้างในเป็นไอติม มะพร้าว บอกเลยว่าอร่อยมาก อิ่มด้วย ก็หลังจากที่กินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการเดินเล่นที่สยามสแควร์นะครับ ที่นี่ก็จะมีจัดแสงสีมากมายเลยครับ รอต้อนรับปีใหม่ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตมาฝากกันนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อวงชื่อว่าอะไร แต่ว่ามีคนมาดูเยอะมากๆเลยครับผม ในระหว่างทางที่ผมเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ได้เจอท่านชัชชาติด้วย นี่ครับ ผมก็ได้เดินมาถึงที่เซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อย แต่ว่าคนเยอะมากๆ แออัดสุดๆ ผมก็เลยตัดสินใจกับแฟนที่จะกลับไปสยามพารากอนแล้วก็ไปเคาน์ดาวน์ที่นั่นนะครับผม ก็หลังจากตรงนี้ก็ไม่มีคลิปหรือว่ารูปภาพนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่ผมไปถึงสยามพารากอนคนก็เยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปอะไรได้เลยนะครับผม ก็หลังจากที่ผมเคาน์ดาวน์เสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการรีบกลับบ้านนะครับ ผมกลับขึ้นรถไฟทันทีเลยหลังจากที่พลุจุดนะครับผมเพราะว่าถ้าอยู่นานกว่านี้จะกลับลำบากเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิป vlog ของผมนะครับ ซึ่งผมก็ถ่ายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะนี่เป็นการถ่าย vlog ครั้งแรกเลย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่แล้วก็ Happy New Year กันด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ปีนี้เจอแต่เรื่องที่ดีๆนะครับผม